คุณยายวาสนาทำอะไรคะ
โอ้ คือบ่นั่งต่ำๆเนี่ยเนาะสูงแท
โอ้บ่เป็นหยังจ้าจังซี่ละจังค่อยเห็น
้ ทำซองแจกลูกๆหลานๆค่ะ
เรื่องในกิจกรรมอะไร
ปีใหม่ค่ะปีใหม่
เอาซ่องขึ้นหลายแถบปีใหม่ เอาแจกเหรอ
แจกหลานๆแจกแจกแต่ลูกหลานค่ะ
แจกเหรอ โอ้แจกแต่ลูกลูกหลานหลานป้าแสดงว่าลูกหลานหลายได้นี่เนาะ
หลายค่ะ
ปาดโทปาดโทปาดโท
บ่แม่นของเจ้าของดอกค่ะ ของลูกสาว ลูกสาวที่อยู่เยอรมัน
อ๋อ ของลูกสาวของของลูกจุ๋ม
เพิ่น ของนางจุ๋มของนางจุ๋ม
ของจุ๋มของแม่น้ำหวานเนาะ โอ้อีหล่าอยู่เยอรมันสวัสดี
แม่
โอ้ ขอให้ ลูกจุ๋ม เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อ ทุกทุกปีบ่แม่นบ่คุณยายทุกปีบ่แม่นบ่
ทุกปีทุกปี ทุกปีค่ะ
อ๋อทุกปี แม่จุ๋มป้าจุ๋ม แม่ของน้ำหวานจะแจกของขวัญปีใหม่ โดยเป็น เป็นเงินนะคะ เอาเป็นเงินให้แล้วเนาะเพื่อว่าสิได้เอาไป
อยากซื้อหยังก็ซื้อ
เออ อยากซื้อหยังก็ซื้อ โอ
ใครอ้ยากไปซื้ออะไรก็ซื้อ
ยอีหลาคำแพง ขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
ขอให้เจร
อีหลาขอิงยายเด
ญร่ำรวยร่ำรว้
อ อีหลาของป้าตุ๊กเด้อ
ยได้ลูกได้ขึ้นมาจากร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่า
คิดถึงน้องน้ำหวานนะแม่จุ๋มคิดถึงน้องน้ำหวานเด้อ
จับเงินให้เป็นเงินจับทองให้เป็นทอง
คุยกันเมื่อคืนนี่ น้องบอกว่าหนูไม่ได้ปิดโรงเรียนอีกสี่ปีว่าสั่นว่าอีหลาว่าอ๋อสี่ปียายกสิทาเด้อ
อ่าคือเก่าคิดฮอดคือเก่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย ขอให้ได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่าเด้อลาเด้อจุ๋มเอ้ย
สาธุ
นะแม่มาบอกสาธุเอาใส่ซองยังไม่ครบเหรอคุณยาย
ได้เยอะๆเด้อ
สงสัยซ่องบ่ทันมีก็
นั่น <laughs> อย่าเด้อ
ยามาดบ่มี
แม่ว่าจุ๋มไม่จุ๋ม
อยู่
แม่ว่าว่าบางซองก็ไม่มีมันนี่ว่าสันว่าบ่ได้